นฮะสวัสดีครับคุณเพลิน
ครับสวัสดีครับผม
เป็นยังไงถึงขั้นไหนแล้ว
ครับ
ครับ คือฮัลโหลครับ
ครับเชิญครับ
ครับเล่าเลย
ครับคือเอาผมผมเอารถไปรีไฟแนนซ์นะครับ
อืม
เออเหลือประมาณแสนหนึ่ง
อืม
แล้วทีนี้เอาไปรีมาเป็นเงินยอดเงินเป็นของเดิมผมเอามาอีกสองแสนเป็นทั้งหมดสามแสน
ครับ
เออเป็น เขาบอกว่าค่าจัดสองหมื่นแล้วทีนี้ผมไปถาม ไปไปรีก็เลย ทำกับบริษัทนี้ครับแล้วทีนี้แล้วผมไปถามที่อื่นทำไมไม่มีค่าจัดแพงขนาดนี้ครับค่าจัดสองสามพันเองครับ
อืม
อ่ะให้ตอบเลยค่าจัดกฎหมายเขียนไว้ไหมฮะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
อืม
ตรงนี้ต้องเรียนนะครับว่าผมเท่าที่เคยได้ยินไม่เคยได้ยินที่ไหนครับมีค่าจัดขนาดเป็นหมื่นนะครับสองหมื่นเนี่ยไม่เคยมีครับ
อืม
มีแต่ไฟแนนซ์เขาต้องการที่จะรับลูกค้ามากกว่าสมมุตินะครับว่า
เหรอครับ
อืม
ผมจัดอยู่กับธนาคารกอไก่นะครับแล้วเสร็จเรียบร้อยผมบอกว่าผมลดราคาผมห้าแสนแต่ยอดภาระที่ผมอยู่อายุหนึ่งแสนบาทผมก็ไปที่ไฟแนนซ์กอไก่บอกผมขอรีไฟแนนซ์เพราะฉะนั้นอย่างมากก็มีแค่ตรวจนะครับค่าตรวจสภาพรถหรือว่าตรวจคุณสมบัติของผู้ค้ำประกันว่าคนค้ำประกันนี่มีคุณสมบัติเหมาะสมหรือไม่ก็ไม่น่าขนาด
อ่าอ่า อ่า อ่า อ่า
สองหมื่น บาทนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมผมผมไม่ไม่ขอก้าวล่วงนะครับอันนี้คงแล้วแต่แต่ละอันนะครับแต่ว่ากฎหมายไม่มี
อ่า แต่แต่ก็ไม่ได้มีเขียนไว้เฉพาะ
เหรอครับ
ไม่มีครับแล้วถามว่าจริงๆแล้วก็ไม่มีที่ไหนครับผมก็เท่าที่ทราบคือไม่มีไฟแนนซ์ไหนขนาดนี้นะครับนะฮะ
ใช่ไหมอ่าอ่า
เหรอครับ
อ่า
คือนี้รีรีที่เดิมใช่ไหม
ไม่ครับรีที่ใหม่ครับ
อ๋อเปลี่ยนที่ใหม
อ๋อ
รีที่ใหม่
ถ้าที่ใหม่เนี่ยคงจะมีประเด็นหนึ่งครับคงอาจจะไม่ใช่รีไฟแนนซ์นะครับคุณต้องทะเบียนรถต้องมีภาษีมูลค่าเพิ่มต้องมีค่าค่าจัดค่าโอนทะเบียนค่าตรวจสภาพอาจเป็นไปได้ครับ
่ เออเออ มีค่าดำเนินการอื่นๆเออค่า
ใช่ครับ
ใช่
ดำเนิน
ใช่
ครับเนินการทาง
การอื่นๆ
ครับใช่
กฎหมาย
เออ
ครับอ่า
เออเออนะเขา
ครับ
สองหมื่นเลยครับเบ็ดเสร็จสองหมื่นเลยครับผม
เรียกว่า เออนั่นแหละนั่นแหละมันต้องมี
นะครับแต่ว่าอาจจะหาแต่มีค่าใช้จ่ายนะครับว่าค่าถ้าตามใบเสร็จมันไม่ถึงหรอกนะครับแต่ว่าอาจจะมี
<laughs> ครับ อ่า
ครับ
ค่าใช้จ่ายถ้าค่าเอารถไปตรวจสภาพต้องอะไรมั่งมีค่าจัดนะครับมีค่าตรวจหนึ่ง
เออ ฮะ
สอง สาม สี่ ห้าและค่าดำเนินการนะครับอาจจะมีซึ่งซึ่งซึ่งเอ่อตรงนี้แล้วแต่แต่แห่งกฎหมายไม่ได้บังคับครับ
กฎหมายไม่ได้บังคับ อืมแต่
ครับ
ครับผมแต่แต่ทำ
มันก็เป็นเรื่องของธุรกิจเขาที่เขาจะเรียกนะนะ
ครับเป็นเรื่องธุรกิจครับ
อ๋อแต่แต่ทำไมที่อื่นถูกจังเลยสองสามพันครับ
เออ คือคือคือ
ก็นั่นสิฮะ
อันนี้มันเป็นแต่ละที่เพราะมันไม่มีกฎหมายเขียนเอาไว้ว่า
อ๋อ
ครับ
ถ้าคุณจะเปลี่ยนจากบริษัทกอไก่มาบริษัทขอไข่การเปลี่ยนจะ
ครับ
ครับ
ต้องเขียนไว้เป็นกฎหมายที่ชัดเจนว่าอ่าค่าเปลี่ยนแค่หนึ่งพันบาทเท่านั้นอย่างเงี้ยไม่มีฮะมันขึ้นกับแต่ละ
คุณเพลินครับ
อ๋อ
ที่
คุณเพลินครับง่ายๆครับมันทุกอย่างมันอยู่ที่คุณคุณเลือกนะครับว่าตรงนี้เนี่ยไฟแนนซ์เขาไม่ได้
ฮะ อ่า
ครับผม
บังคับคุณนะฮะถ้าคุณเลือกในบริษัทกบริษัทขอคุณก็เลือกได้ครับมันเหมือนกับคุณเลือกทานกาแฟครับอีกที่หนึ่งอย่างเดียวกันนะครับ
อ๋อผมก็ เออ
อ่า
ราคาสองร้อยบาทร้อยกว่าบาทอีกคนหนึ่งห้าสิบบาทนะครับอยู่ที่คุณเลือกครับ
ผมผมแสดงว่าผมพลาดไปแล้วนะครับ
ครับ พลาดพลาดไป
พลาดไปสองหมื่น
<laughs> ไม่ใช่พลาดครับไม่ใช่ถือว่าบทเรียนครับถือว่าบทเรียน
เออแต่ว่ามันก็ทำให้คุณได้ย้ายแล้วก็มีเงินมาใช้เท่านั้นแหละเรา
ครับผมครับ
ครับ
ไปคิดตรงนั้นเนาะเอออ่ะ
แต่ แต่แต่แต่ผมลองไปถามที่อื่นก็ประมาณสองสามพัน
บางทีไอ้ที่ถูกกว่าก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายนะ บางทีเราบางคือคืออย่างนี้บางทีเราอาจจะเห็นว่าไอ้ที่เนี่ยเสนอแค่สองพันไอ้เนี่ยเสนอสามพันแต่พอเราไปดูรายละเอียดอาจจะไม่เหมือนกับสิ่งที่เราคิดเออ
เหรอครับใช่ใช่ เออครับผมครับ
เออไอ้ไอ้ถูกถูกย่อมจะไม่จะไม่ง่ายอ่ะอย่างที่บอกอืมนะ
ครับ ถูก
ครับแต่
อ่ะ
ถูกไม่มีดีก็ไม่มีใช่ไหม
แต่แต่แต่อันนี้ง่ายครับผม
ครับผม
<laughs> อ้าวอ้าวอ้าวอย่างที่บอกขอบพระคุณคุณเพลินสวัสดีครับ
ครับเชิญครับ ครับ
ครับสวัสดี
ครับ